คลิปนี้เราจะมาพูดถึง tier list ของเกม Ragnarok M Classic ในหมวดของ PVP นั่นเองครับ จะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสามารถปล่อยฟาร์มเกมได้ 24 ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเปลืองเน็ต หรือว่าไม่ต้องเปลืองไฟ แน่นอนครับ ผมใช้ Redfinger Cloud Phone เท่านั้นครับ แล้วคุณล่ะครับ รออะไรอยู่โหลดเลยครับ คุ้ม และตรุษจีนปีนี้ Redfinger Cloud Phone มีโปรโมชั่นลดจัดหนักจัดเต็มถึง 47%ครับ รีบเลยนะครับ โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาถึงวันที่ 8 กุมภา2025 เท่านั้นครับ ก่อนจะไปพูดถึง tier list นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็ประสบการณ์การเล่นของผมเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ คนไหนอาจจะเห็นต่างกันได้ก็มาคอมเมนต์แชร์กันนะว่าเอ้ยทำไมถึงคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ในคลิปนี้เราจะพูดถึงแค่ในโหมดของ PVP PVP ในที่นี้เนี่ยก็คือจะเป็นพวก PVP ที่เล่นเป็นห้องฟรีๆ หรือว่า PVP 6 vs 6 ที่มีการจัดแข่งทัวร์นาเมนต์ในเกม ROM Classic นั่นเอง จะไม่รวมเกี่ยวกับ PVE หรือว่า Guild War ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่ Tier List อันแรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็น Tier List ที่ผมคิดว่าเหมาะกับคนที่อยากจะเล่น PVP มาก ๆ แต่ว่าอยากเป็นสายฟรี ผมไม่อยากเติมสักบาท แต่ผมก็อยากสู้กับคนอยาก PVP กับคนอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยจัดเป็น tier list ตัวนี้สำหรับสายฟรี ไม่แม้แต่จะเติม part นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก tier S ก่อนเลยนะครับ แน่นอนครับ tier S พระนะครับ พระเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่เก่งด้วย skill อยู่แล้วนะครับ พระใน tier S เนี่ยก็คือพระที่เป็นพระสาย support นะครับ ไม่ใช่พระที่เล่นเป็นทุบหรือว่าเล่นเป็นสายเวทนะพระสาย support เนี่ยด้วย skill มันเก่งอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดใครที่เคยเล่น Ragnarok มาทุกคนก็ทราบดีว่าพระเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ขาดไม่ได้ในปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพระเนี่ยก็จะอยู่ใน rank S นั่นเองนะครับ ถัดมา Sorcerer ครับ Sorcerer ในที่นี้ที่ผมให้ rank S เนี่ยจะเป็น Sorcerer สาย support นะครับในส่วนของ PVP นะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับในการเล่น PVP เลยก็ว่าได้ หรือเล่นเป็นทีมนั่นเองนะครับ ด้วยความที่เขามี skill ป่วนที่ค่อนข้างเยอะ skill ช่วยเพื่อนหรือ skill ที่คุมโซนให้กับทีมของเราได้เยอะนะครับ ก็จะใช้ skill เป็นตัวเลือกในการเล่นนั่นเอง ส่วนถ้าเป็น Sorcerer สาย damage นะ ถ้าเป็นสายฟรีแล้วอยากจะฆ่าคนเนี่ยผมก็มองว่าอาจจะค่อนข้างยาก ถ้ามุมนั้นเนี่ยผมอาจจะให้ Sorcerer สายฟรีอาจจะอยู่สัก tier B หรือ tier C อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าในมุมของคนที่จะเล่นพวก Sorcerer หรือว่าพระเป็นสาย sup จ๋าๆ แล้วคุณเล่นเป็นสายฟรีเนี่ย คุณจะบิวได้แค่สายเดียวถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับผมว่าในคอนเทนต์ PVE ที่คุณจะต้องลงดันอะไรพวกเนี้ยคุณก็ควรจะมีปาร์ตี้ที่คอยช่วยคุณตรงนี้ด้วย ถ้าคุณไม่มีปาร์ตี้ที่คอยช่วยคุณในส่วนของ PVE คุณก็จะปั้นตัวขึ้นมาได้ลำบากนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ Hunter หรือว่า Sniper นะครับผมนักธนูนะนักธนูเนี่ยผมให้เป็น tier S เลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีเลยนะครับเนื่องด้วยที่ของเนี่ยมันสามารถปั้นสายเดียว ก็เอามาเล่นทั้งสาย PVE สาย PVP ได้นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการ์ดหรือเรื่องของวิธีการเล่นบ้างในอนาคต แต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยตัว snipe เนี่ยเราสามารถดันในเรื่องของ damage ได้ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้งบในเรื่องของคำเฟืองเยอะบริจาคกิลอาจจะไม่ต้องตึงมากขนาดนั้นนะครับแค่ปลดเลเวลปลด job ได้เนี่ยคุณก็สามารถยิงแรงได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวของ Hunter เนี่ยคือถ้าเล่นใน tier ที่เป็นสายฟรีเดียวกันเนี่ยก็คือสามารถยิงทุกคนได้ง่ายนะครับไม่ได้แบบว่าหนีจาก Hunter ได้ง่ายๆ หรือว่าเข้าถึงตัว Hunter เนี่ยก็เข้าได้ยากนั่นเอง แต่ว่าถ้าสมมุติว่า Hunter จะต้องไปข้าม tier อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ลำบากนะครับผม tier S ตัวถัดมานะครับก็จะเป็น Genetic นั่นเองนะครับสำหรับ Genetic ในภาค ROM Classic นะครับสายฟรีเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับโดยที่เขาจะเล่นเป็นสายพวกโฮมุนนั่นเองนะครับพวกสายแมวสายวุ้นนะครับใช้ของไม่เยอะมากนะครับหลักๆก็จะใช้โฮมุนในการเล่นนั่นเองนะครับใน PVP เนี่ยคุณก็ไม่ได้ใช้ของหนักมากเน้นเอาโฮมุนไปต่อดแล้วก็เอาวุ้นไประเบิดอะไรแบบนี้ครับก็สามารถที่จะทำ damage ได้ค่อนข้างแรงนะครับGenetic ก็อาจจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งหรือว่าอาชีพหนึ่งที่เหมาะกับสายฟรีถ้าเกิดว่าเล่นใน tier เดียวกันนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็นในส่วนของ Shadow Chaser นะครับหรือว่า Rogue นั่นเองนะครับในมุมนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสายมีดที่จะเอาไว้เล่นในเรื่องของการปลดนะครับผมแบบว่าไปไล่ปลดไล่ป่วนชาวบ้าน ไม่ใช่สายที่ยิง Triangle Shot นะครับถ้าเป็นสายยิง Triangle Shot เนี่ยผมจะให้อยู่ที่ Tier B หรือ Tier C เหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็คือจะเป็นสายปลดที่สามารถป่วนได้ และตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเล่นข้าม tier ได้นะครับ คุณสามารถไปเล่นกับคนที่เขาเติมหลักพันหลักหมื่นได้ด้วย ถ้าเกิดคุณมี step พอนะครับ แล้วก็เรื่องของการมุดอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นอาชีพโจรอยู่แล้วเนี่ยมันมีมุดอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งการ์ดอะไรที่มันแพงมาก แล้วก็วิ่งเร็วอยู่แล้วด้วยนะครับ Rogue ก็เลยเป็นตัว tier S อีกหนึ่งตัวที่เล่นได้ดีมากในคอนเทนต์ PVP เลยครับ แต่ว่าสายนี้นะครับ PVE ก็จะลำบากมากนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคุณก็ควรจะมีเพื่อนที่คอยแบกในส่วนของคอนเทนต์ PVE ด้วย เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าคุณเป็นสายฟรี คุณจะทำ2สายเนี่ยมันจะไม่เก่งแล้วก็ทำให้คุณเล่นไม่สนุกนั่นเองครับ ต่อไปสำหรับ tier A ของสายฟรีนะครับก็จะเป็นอาชีพ mechanic หรือว่าพ่อค้านะครับพ่อค้าเนี่ยด้วยตัวเขาเนี่ยมันมีความแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจุดด้อยของเขาเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ Move Speed นะครับที่มันโดน fix เอาไว้นะครับไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้ ไม่สามารถลดลงได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ Mobility น้อยครับแต่ด้วยความแรงของพ่อค้าด้วยตัว skill อยู่แล้วนะครับด้วย buff ของตัวเอง ด้วยเฟืองต่างๆ มันทำให้ตัวพวก skill อย่าง Arm Cannon หรือว่า Knuckle Boost ของพ่อค้าเนี่ยมันสามารถที่จะ one hit ได้นะครับone hit คนใน tier เดียวกันเนี่ยได้ไม่ยากมากนักนะครับรวมถึงของเนี่ยเราสามารถทำแบบจากของ PVE แล้วก็ต่อยอดมาเป็น PVP ได้โดยที่มันไม่ใช่คนละสายกันมันคือสายที่ใกล้เคียงกัน ก็จะเล่นเป็นตัว damage หลักได้เลยนะครับรวมถึงพ่อค้าเนี่ยจะยังมี skill ป่วนแบบพวก Magnetic Field ที่สามารถล็อกขาศัตรูเป็นกลุ่มได้นะครับหรือว่า Neutral Barrier ที่สามารถกัน damage จากพวก damage ระยะไกลอย่างพวก snipe พวก bard dance ได้ด้วยครับ ต่อมานะครับ tier B ก็จะเป็น Paladin นะครับสำหรับ Paladin เนี่ยก็ในมุมผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นเป็นสาย damage เนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับสายฟรี แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมอยากแนะนำเป็นสายแท้งนะครับสายแท้งในที่นี้เนี่ยก็คือตัวเรามันจะต้องถึกด้วยนะครับการที่เกมนี้คุณจะถึกได้มากๆเนี่ยคุณต้องพึ่งการตีบวกถ้าคุณตีบวก ไม่ 10 ทุกชิ้น หรือไม่ 12 ทุกชิ้น 15 ทุกชิ้นเนี่ยก็จะลำบากนะครับในเรื่องของการยืนนั่นเองนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานของ Paladin เนี่ยก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างถึกอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นเป็นตัวแท้งแล้วก็คอยช่วยเหลือเพื่อนๆ คนอื่นๆ ได้ อย่างเช่นการไปดูแล sniper หรือว่าการไปดูแล priest แบบนี้นะครับก็สามารถเล่นอยู่ใน tier B ได้นั่นเองนะครับแต่ด้วยความคำว่าสายฟรีเนี่ยก็คือคุณอาจจะไม่ได้มีงบเยอะในการที่เราจะไปตีบวกสูงๆ ถ้าคุณไม่ได้ดวงดีอะไรขนาดนั้นนะครับก็เลยอาจจะยังไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นที่จะแบบยืนสะท้อนแบบชิวๆได้นั่นเอง ต่อมาชูร่าครับชูร่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าเกิดว่าต่อยใน tier เดียวกันที่เป็นสายฟรีจริงๆเนี่ยก็ต่อยล้มได้ถ้าไม่ใช่อาชีพที่เป็นอาชีพถึกๆ อย่าง priest หรืออย่างพวก Paladin นะฮะก็สามารถที่จะต่อยล้มได้นะครับ แล้วก็ใน tier นี้ชูร่าเนี่ยก็ยังสามารถเป็นตัวที่ทำจังหวะให้เพื่อนได้ เพราะว่ามี skill ล็อกอย่าง Curse Circle อะไรอย่างนี้ มี body reroll นะครับเข้าออกได้ตาม step ของเรานะครับ แต่ว่าชูร่าเนี่ยจะเป็นอาชีพที่หาจังหวะในการเล่นค่อนข้างยากนะครับ คือคุณจะต้องเข้าไปแล้วคุณต้องทำให้มี Impact กับตัวของฝั่งตรงข้ามได้มากที่สุด คุณจะล็อกทั้งดง หรือคุณจะต้องต่อยให้ตายนะครับ รวมถึงถ้า SP หมดนะครับในจังหวะเล่น 6-6 อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีพวก debuff ที่แบบว่า burn SP ออกอะไรพวกนี้นะครับอาจจะทำให้ต้องพึ่งในส่วนของอาชีพ sage หรืออาชีพอื่นๆ มาช่วยในส่วนตรงนี้นั่นเองครับ ต่อมา rank C นะครับก็จะเป็นกิโยตินกับตัวของ Rune Knight นั่นเองนะครับสำหรับ Rune Knight ก่อนละกันนะครับ Rune Knight เนี่ยถ้าเกิดว่ามองในส่วนของ PVP เนี่ยตัดสายพ่นไฟทิ้งไปก่อนได้เลยนะครับสายพ่นไฟเนี่ยเป็นสายที่จะไปเหมาะกับเรื่องของ GVG มากกว่านะครับเนื่องด้วยที่ เขาจะเน้นเล่นกับจำนวนคนเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าในของสายคิเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีนะครับการจะดัน damage ของ rune knight ได้เนี่ยคุณต้องทำหลายค่ามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Attack M Attack หรือว่าจะเป็น M Def นะครับเวลาที่มันมีแฟชั่นใหม่ๆมีเฟอร์นิเจอร์มีหมวกอะไรที่คุณต้องทำเนี่ยคุณต้องทำเยอะมากเพื่อที่จะดัน damage ของ knight ขึ้นมานะครับผมซึ่งสายฟรีแล้วเนี่ยถ้าลองคิดดูหาเงินได้วันละ 2M 3M อาทิตย์ละ 20-30M เนี่ยโอ้โหการจะดันตรงนั้นขึ้นมาได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยถ้าเทียบกับ sniper ที่ยืนยิงระยะได้แล้วก็ดัน damage ได้ง่ายกว่าด้วยอะไรด้วยนะครับก็เลยคิดว่าสำหรับสายฟรีแล้ว Knight อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นตัวไล่ตีได้แต่อาจจะไม่ทันนะครับผม แล้วก็แอดนะครับแอดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ก็ดูดีนะครับแต่ด้วยความบางนะครับคุณเติมน้อยคุณอาจจะไปโฟกัสไปเรื่องที่ทำ damage ที่อาวุธตัวคุณก็จะบางเข้าไปป่วนได้แต่ก็อาจจะโดนเคาน์เตอร์ด้วยพวกการ์ดเคาน์เตอร์สถานะได้เยอะนะครับหรือว่าวางหมอกพิษ ให้ศัตรูเนี่ยเสีย position ในการยืนหรือว่าเป็นการบังคับให้ใส่ตัวของหนอนแดงอะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ว่าในสายฟรีเนี่ย assasin ก็ยังเป็นอาชีพที่คิดว่าเล่นยากมากๆเมื่อเทียบกับตัว damage อย่างพวก snipe หรือว่า Genetic แบบนี้นะครับสุดท้าย rank D นะครับ rank D เนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ผมไม่ค่อยแนะนำเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่จะเล่นเป็นสายฟรีจริงๆนะครับก็ bard แล้วก็ dancer เนาะ bard และ dancer เนี่ยตัวของเขาหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเล่นเป็นสาย support เนี่ยเขาจะมีบทบาทในเรื่องของพวก wall อะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะครับหรือถ้าเกิดว่าเล่นเป็น DPS ก็จะเล่นเป็นสายพวก Severe Rainstorm นะครับซึ่งสาย Severe Rainstorm เนี่ยมันจะเป็นสายที่ลง skill เป็นพื้นที่ แล้วก็ skill เขาเนี่ยไม่ได้รัวขนาดนั้นด้วยความที่ติดเรื่อง delay เรื่อง cooldown ค่อนข้างเยอะนะครับสาย DPS ของ Bard Dance เนี่ยก็เลยเล่นได้ยากนะครับนอกจากนี้ยังติดเรื่องของ land ด้วยนะครับ skill ของ Bard Dance เนี่ยมันเป็น skill ที่เราจะต้องสแปมลงไปในพื้นที่นั้นรัวๆเพื่อที่จะหวังผลนะครับแต่ด้วยความที่มี land หรือเพื่อนก็เดินออกได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้ Bard Dance เนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นนะครับในคอนเทนต์ PVP หรือว่าคอนเทนต์ 66 นั่นเองนะครับส่วน wizard นะครับสำหรับสายฟรีแล้วนะฮะเงื่อนไขมันค่อนข้างที่จะเยอะคุณลองนึกภาพว่าคุณเป็นสายฟรีแล้วคุณจะต้องเริ่มต้นด้วย wizard แล้วก็มาเล่น PVP เนี่ยกว่าคุณจะบริจาคเฟืองได้เนี่ยสมมติคุณบริจาคได้แค่วันละ1หรือ2เฟืองอะไรอย่างเงี้ยครับ แลกได้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยกว่าคุณจะได้ skill แรงๆแบบ Meteor หรือว่าได้เฟืองจุดต่างๆที่จะช่วยในเรื่องของการดัน ความแรงเนี่ยโอ้มันก็นาน แล้วไหนคุณจะต้องทำเรื่องของลดไล่อีกของ Academy นะครับ Wizard ก็แทบจะเล่นได้น้อยมากๆนะครับอาจจะได้แบบ M Attack อะไรอย่างเงี้ยช่วงต้น แต่สุดท้ายคุณจะต้องเปลี่ยนหมด ถ้าเทียบกับพวก Hunter หรือว่าอาชีพตี cri แบบ knight cri หรือ Add cri เนี่ยที่บางชิ้นอาจจะใช้ Academy ได้บ้างนะครับ Wizard เนี่ยก็ค่อนข้างต้องบอกว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยผมจะไม่แนะนำเลยนะครับผม tier ต่อไปนะครับจะเป็น tier ของสายเติมแล้วกันนะครับก็จะเป็นสายที่เติมอาจจะเติมแค่ part 2แถว 1,000 บาทอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะมีแพ็คเล็กแพ็คน้อยที่เขาจะมีการเด้งมาตามกิจกรรมบ้าง หรือมีการเติมเซนนีเข้ามาบ้างในจำนวนหนึ่งนะครับก็จัดว่าเป็น tier ประมาณ 1,000 ถึง 5,000 ต่อเดือนละกันที่คุณจะเปย์ให้กับ Ragnarok M Classic นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับ tier นี้นะครับ 5 อาชีพด้านบนเนี่ยผมยังคงให้เหมือนเดิมนะครับเป็น priest เป็น snipe เป็น sage เป็นเจเนแล้วก็ rogue เนี่ย5อาชีพนี้ผมว่าใน tier ประมาณนี้เนี่ยก็ยังเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ tier ที่ขยับขึ้นมานะครับก็จะเป็น Paladin นะครับคุณจะสามารถบิวตัวให้ถึกขึ้นได้ มีการ์ดหลากหลายในการเล่นมากขึ้นนะพอคุณถึกขึ้นเนี่ยประโยชน์ของคุณเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับในคอนเทนต์ PVP ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคาน์เตอร์ศัตรูหรือว่าเรื่องของการดูแลเพื่อนก็จะดูดีขึ้นในระดับหนึ่งเลย ส่วน tier B นะครับพ่อค้านะครับก็จะตกลงมานะครับพ่อค้าเนี่ย damage มันก็ยังแรงก็จริงนะครับแต่ว่าพอขึ้นมา tier นี้เนี่ย mobility ต่างๆของอาชีพอื่นเนี่ยอาจจะสูงขึ้นด้วยการ์ดด้วยสถานะบางอย่างเลยทำให้พ่อค้าเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับเหมือนตอนกับสายฟรีที่ยิงบึ้มบั้มอะไรแบบได้ฆ่าได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ใน tier เดียวกันก็อาจจะฆ่าได้ยากขึ้น เพราะว่า tier นี้เนี่ยก็สามารถซื้อพวกการ์ดกันไฟกันไร้ธาตุได้ง่ายขึ้นด้วย ส่วนชูล่าก็ tier B นะครับสำหรับชูล่าเนี่ยก็ยังเป็น 1 อาชีพที่คุณสามารถสร้างจังหวะให้เพื่อนได้นะครับล็อกได้นะครับหรือว่าเป็นตัวที่ต้องบอกว่าเอาไว้พลิกสถานการณ์นะเพราะว่าอย่างด่านของ 66 ที่ถือบอลอย่างเงี้ยครับ key สำคัญเนี่ยถ้าสมมุติฝั่งเราเสียเปรียบนะครับยังไงเราก็จะต้องล้มตัวที่ถือบอลฝั่งตรงข้ามให้ได้นะครับในการเล่น 6-6 เนี่ยเพราะนั้นชูล่าเนี่ยจะเป็นตัว key หลักๆที่โอเคคุณ up skill ที่ต่อยตัวถือบอลแรงแล้วคุณจะต้องใช้จังหวะนั้นเนี่ยในการที่เคาน์เตอร์ศัตรูให้ได้นะครับแต่ก็อาจจะยังต้องพึ่งเพื่อนบ้างอย่างเช่น sage เนี่ยก็จะเป็นอาชีพคู่ใจที่ชูล่าควรจะอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโดน safety ปิด sage ก็สามารถที่จะลบ safety ด้วย land ได้หรือถ้าเราจะไปต่อยตัวที่มันมี buff หนาๆ sage ก็สามารถ dispel คนคนนั้นได้ หรือถ้าเรากลัวว่าเราเข้าไปแล้วติดสถานะ sage ก็ dispel ให้กับ Monk ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Monk เนี่ยอาจจะต้องพึ่งคู่หูในการเล่นด้วยนะครับ แต่ว่าก็ tier B เนี่ยผมมองว่าไม่ได้ขี้เหร่มากก็ยังสามารถเล่นได้ดีครับ ต่อมาคือ assasin นะครับ assasin ก็ ในส่วนนี้เนี่ยผมขยับ tier ขึ้นมานิดนึงนะด้วยความแรงต่างๆที่จะมีการเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ tier นี้เนี่ยการ์ดก็เริ่มมีกันหลากหลายขึ้นนะครับบางคนเนี่ยเวลาเจอ assasin อยู่ในทีมตรงข้ามเนี่ยเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่มีค่าพลังเพราะฉะนั้นเราไม่รู้อยู่แล้วว่า assasin ที่มาเนี่ยมันเป็น assasin ที่แรงระดับไหนแรงมากหรือเบาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องกังวลเมื่อเจอแอดเนี่ยก็คือเขาจะต้องกังวลในเรื่องของพิษ คือพิษเนี่ยมันติดพวก land ของ sage ก็จริงครับแต่ว่าหมอกพิษเนี่ยมันวางได้หลายจุดทุกคนทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยเสีย position หรือว่าถ้าพิษแรงจริงเนี่ย มันก็ทำให้เขาเนี่ยต้องเปลี่ยนการ์ดในการเล่นนะครับแบบเอ้ยตอนแรกใส่ Ghosting อยู่ดีๆอุ้ยพิษแรงมากต้องเปลี่ยนเป็นหนอนแดงอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องของเสีย position เนี่ยสำคัญมากๆยกตัวอย่างเช่นผมเล่นพระอย่างเงี้ยผมก็อยากจะหลบตัวเองอยู่ใน safety wall อยู่ใน light shield อะไรแบบนั้นนะครับแต่ถ้าแอดมาวางหมอกพิษเมื่อไหร่ปุ๊บ เราก็ต้องวิ่งหนีเข้า land แล้วเพื่อที่จะไม่โดนพิษอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่พอวิ่งหนีเข้า land ปุ๊บมันก็จะเป็นช่องว่างให้กับอาชีพอื่นเนี่ยเข้ามาฆ่าเราได้เพราะว่าเราไม่มี safety wall แล้วเราไม่มี light shield แล้วนะครับเพราะนั้นแอดเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นมากๆนั่นเองนะครับ ส่วน knight นะครับก็ tier นี้เนี่ยถ้าเติมประมาณ1,000ถึง 5,000 เนี่ยก็จะทำของได้มากขึ้นนะครับในส่วนของสมุดเนี่ยก็ต่อเดือนเนี่ยนะสมมุติเติม 3,000 ต่อเดือนเนี่ยคุณก็ยังมีแบบว่าเงินที่จะค่อยๆมาทำสมุดหมุนวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆได้นะครับก็ยังพอที่จะเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็ knight ก็อาจจะต้องพึ่งเพื่อนนะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยวิ่งไปตีสดๆคนเดียวคุณอาจจะต้องไปคู่กับ rogue เพื่อให้ rogue แบบช่วยปลดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไล่ฟันประมาณนี้นะครับแต่ one man show ยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ต่อมา wizard นะครับผมขยับขึ้นมาเป็น tier C นะครับสำหรับสายเติมประมาณ1,000ถึง 5,000 เนี่ย wizard ก็จะเริ่มบิวของได้มากขึ้นนะครับแต่ wizard เนี่ยผมก็ยังยกให้เลยว่าเป็นอาชีพที่ค่าทำของเนี่ยแพงมากๆนะครับค่าทำของเนี่ยจะค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรนะครับทั้งเรื่องการ์ดทั้งเรื่องของอุปกรณ์ที่แบบยังใช้ Academy ทดแทนไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยให้อยู่ใน tier C แต่ถามว่าเรื่องความแรงของสายเวทเนี่ย wizard คือที่ 1 แล้วก็ใน tier นี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นนะครับแล้วก็มันโดนปั่นป่วนได้ง่ายนะครับตัว wizard เนี่ยถ้าเกิดว่าใน tier ประมาณนี้แล้วคุณไม่ได้มีการ์ดแบบพวกมุดการ์ดมุดแบบสโมกี้หรือว่าการ์ดวิ่งเร็วแบบมูนไลท์อย่างเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างเหนื่อยในการแบบเข้าไปปล่อย Data Vortex หรือว่าเข้าไปลง Meteor เนี่ยคือคุณต้องหาช่องเล่นแบบ เยอะมากๆนะแล้วก็ไม่ให้โดนเพิ่มไล่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคุณก็จะต้องหา position ในการเล่นให้ดีนะครับแล้วไหนจะลงตรงจุดที่มันมี land ไม่ได้ด้วยนะครับก็เลยอาจจะทำให้ลำบากประมาณหนึ่งนะครับสำหรับสายที่เติมประมาณนี้นะครับส่วน tier D นะครับก็อย่างที่บอกครับว่า bard dance เนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะกับการเล่น PVP แบบคนน้อยหรือว่าคอนเทนต์ที่มันไม่ใช่เป้านิ่งอ่ะมันจะเล่นค่อนข้างยากนะครับอาจจะเดินตาม buff ได้อะไรได้แต่ก็ถ้าให้เลือกเนี่ยผมคิดว่าเลือกอาชีพอื่นมา support อาจจะ work กว่าในคอนเทนต์ PVP นั่นเองครับ มาถึง tier สุดท้ายนะครับสำหรับ PVP ที่ผมจัดเอาไว้นะครับก็จะเป็น tier ที่เติมขั้นต่ำเลยนะครับเดือนละ 30,000 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นคือก็จัดว่าเป็น tier แบบบนๆเลยแล้วกันเนาะบางคนเติม 30,000 บางคนเติมแสน 300,000 500,000 อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าจะแบบ scope แคบๆมาอีกมันจะเยอะมากนะครับก็เลยคิดว่าโอเค standard ประมาณ 30,000 ต่อเดือนนะต่อเดือนจะมีอาชีพอะไรบ้างแน่นอนครับว่ามันเป็นเกมที่เติมยังไงมันก็ต้องมีหลายอาชีพที่เก่งขึ้นมาอยู่แล้วยิ่งเติมเยอะยิ่งเก่งแต่ว่าใน Ragnarok M Classic เนี่ยคืออาชีพเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญมากพวก skill เนี่ยมันมีผลมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเอ้ยเติมล้านหนึ่งก็ tier S หมดไม่ใช่มันจะไม่ขนาดนั้นนะครับผมสำหรับ tier S เนี่ยก็จะมีเยอะขึ้นมาอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับที่ผมจัดขึ้นมานะครับก็ priest นะครับในแง่ของความถึกก็จะถึกมากๆมีการ์ดไว้สลับเยอะมากตัวไม่กระตุกเพราะว่าเขาสามารถไปดึงพวกการ์ดเสือได้ถ้าเกิดว่าโอเคมันถึงช่วงที่เกมเอาการ์ดเสือมาปล่อยนะฮะก็เดินสบายเล่นสบายเล่นง่าย Paladin ก็จะโคตรถึกนะครับหรือจะเล่นเป็นสาย damage ก็ยังเล่นได้นะครับมีพวกการ์ดแบบโอบารอนหรืออะไรพวกนี้เข้ามานะครับทำให้ Paladin เนี่ยก็เล่นได้ดีแต่ในมุมผมเนี่ยผมคิดว่าสายถึกเนี่ยก็เล่นได้ดีมากๆนะครับเนื่องด้วยความที่โอโพเขาถึกเขาก็เลี้ยงเพื่อนได้นานสะท้อนได้เยอะอะไรแบบนี้นะครับก็ตรงเนี้ย Paladin ก็เลยขึ้นมาเป็น tier S ด้วยนะครับ Knight นะครับแน่นอนครับถ้าเกิดคุณเติมได้เยอะมากๆคุณทำสมุดได้เยอะคุณดันค่าสมุดอะไรพวกนี้ได้มากมายมหาศาลเนี่ย Knight เนี่ยจะเป็นตัวที่แรงอีกหนึ่งตัวในสายคินะพูดถึงสายคิเพราะฉะนั้นเนี่ย Knight cri ก็คิดว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่า one man show ได้แบบว่าเฮ้ยกูไปคนเดียวเว้ยกูจะไปไล่ฆ่าอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นคุณก็จะต้องมีคู่หูดูโอไปด้วยกันนะครับเพื่อตัดนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบไปคนเดียวแล้วจะไล่สับเป็นลูกอะไรอย่างงี้ไม่ขนาดนั้นนะครับต่อมานะครับในส่วนของ Rogue นะฮะก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเป็นสายปลดผมก็ยังให้ tier S อยู่ดี Rogue ที่เติมเยอะแล้วเป็นสายปลดด้วยเนี่ยคุณจะเอาเขาลงยากมากๆนะครับจะหาตัวจับได้ยากถ้าเกิดเขาเล่นเป็นเนี่ยคือมันเป็นอาชีพที่โคตรของโคตรป่วนโคตรของโคตรป่วนแล้วเขาบิ้วตัวถึกด้วยแทบจะจับมันได้ยากมากๆถ้าคุณไม่ได้ลุมหรือว่าแบบจังหวะดีจริงๆหรือพลาดจริงๆนะฮะก็คือ Rogue เนี่ยจะเป็นอาชีพที่โคตรจะ god เลยนะครับเพราะมันไล่ปลดทุกอย่างได้คุณทำให้คนที่ของเยอะกลายเป็นของน้อยได้คุณทำให้คนที่เก่ง ปีกตัวต้องแยกกับเพื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Rogue เนี่ยยังไงก็เก่งมากๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น Rogue สายธนูนะครับ เอามาเล่น PVP เนี่ยผมว่าก็ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ ผมก็อาจจะให้สัก rank C แต่ว่าแน่นอนคุณเติมเยอะคุณอาจจะมีบิวสายธนูไว้ยิงบอสข้างนอกอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ห่วงกัน Wizard ครับ tier S เลยนะครับ ก็กระโดดขึ้นมานะสำหรับคนที่เติมเยอะมากๆเนี่ย Wizard จะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเก่งนะครับ มันเหมือนเป็นอาชูล่าแต่ว่าเป็นเวทแล้วมีทุกธาตุเข้ามาอยู่ในเวทอันเดียวนะครับ คือ Wizard เนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีพวกการ์ดมุดไม่มีพวก Moonlight เนี่ยกว่าคุณจะเข้าไปไล่ skill นะครับแล้วลงได้เขาปู land จบปุ๊บอะไรอย่างนี้นะหรือกล่องเขาหรืออะไรอย่างนี้ คือมันค่อนข้างที่จะยากนะเพราะว่าอุปสรรคเกมนี้มันเยอะนะครับเพิ่มลงเพิ่มไล่เยอะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการ์ดอะไรต่างๆครบเนี่ยคุณสามารถมุดแล้วไปโผล่ตรงใกล้ๆเขาแล้วยิงทีเดียวให้เขาล้มอย่างเงี้ยได้เลยมันคืออาชูล่าที่เป็นเหมือนกับของสายเวทได้เลยนะครับเพราะว่ามันมี Vortex ตรงนั้นด้วย ต่อมา Sorcerer นะครับ Sorcerer เนี่ย rank S เลยนะครับทั้งสาย damage แล้วก็สาย sup เลยนะครับใน tier ของคนที่เติมเยอะจริงๆสำหรับ Sorcerer ในมุมของสาย sup ก็คงเหมือนกับพวก Shadow นั่นแหละที่เอาลงยากเอาลงยากป่วนก็ป่วนอ้าวเดี๋ยวมันเลือดมันเด้งขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันดิสเดี๋ยวมันนู่นมันนี่ก็คือฆ่ายากในมุมของ damage ช่วงต้นเกมอาจจะสักแบบเดือนแรกที่ฝั่งขวาไออุปกรณ์ฝั่งขวาเนี่ยยังตีบวกกันได้ไม่ค่อยเยอะ gil ยัง level up ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ Sorcerer สาย damage เนี่ยผมก็ยังให้ tier S อยู่นะครับมันสามารถที่จะโบะนะครับแล้วก็ฆ่าศัตรูได้ถึงแม้อาจจะไม่ได้เร็วเท่า Wizard ที่แบบยิงโป้งเดียวหายแต่ก็มี damage ที่ค่อนข้างดีแล้วก็เปลี่ยนธาตุของศัตรูให้แพ้ทางตัวเราได้นะครับก็อันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติผ่านไปถึง late game นิดนึงเนี่ยผมอาจจะเอา Sorcerer ที่เป็นสาย damage เนี่ยลงมา tier A หรือ tier B เลยนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ย damage ของ Sorcerer สาย damage ใน PvP ก็จะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับGenetic นะครับก็ยังคงอยู่ใน tier S นะครับไม่ว่าคุณจะเล่นสายโฮมุนก็ยังเล่นได้หรือจะกระเถิบไปเล่นสายปายาก็เล่นได้นะครับเนื่องด้วยสมุดคุณเนี่ยมันแน่นขึ้นนะครับมันมีทั้ง Attack M Attack อะไรอย่างเงี้ยทำให้เจเนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เล่นได้หลายสายใน tier นี้นะครับรวมถึงเจเนเนี่ยประโยชน์มันเยอะนะครับนอกจากคุณจะมี damage จากโฮมุน damage จากปายาอะไรแล้วเนี่ยคุณยังมีพวก skill ป่วนอย่างแมนดาโกล่าคุณยังมี Thorn Trap คุณยังมี Crazy Weed ในการลบ land ได้นะครับก็ประโยชน์เนี่ย มันค่อนข้างที่จะหลากหลายเล่นโซนก็ได้เล่นบุกก็ได้ถือบอลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Genetic ก็เลยเป็นอาชีพที่ผมมองว่าโอเคเลยนะครับ ต่อมานะครับ Assassin นะครับผมจับขึ้นมาเป็น tier A นะครับสำหรับแอดนะครับด้วยความที่พอมันเป็น tier ที่เติมเยอะหน่อยเนี่ย เขาเนี่ยมี damage ที่แรงขึ้นมานะครับแล้วก็ตายยากขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของการทำให้ศัตรูเสีย position หรือว่าเสีย การ์ดในเสื้อเนี่ยก็ช่วยได้เยอะสมมุติแบบฝั่งคุณเนี่ยมีแอดกับมีแบบชูล่ามีแบบว่าพวกเจเนอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าไม่มีแอดเนี่ยเขาก็ใส่การ์ด Ghost อะไรอย่างเงี้ยกันได้เลยใช่ไหมหรือว่าใส่พวกออกเบบี้อะไรพวกเนี้ยนะครับผมในการช่วยในการกันตรงนี้ได้นะครับแต่พอมันมีแอดเข้ามาตัวหนึ่งเนี่ยมันทำให้เขาแบบต้องเปลี่ยนเสื้อเป็นหนอนแดงหรือแบบทำให้มันลังเลในการใส่การ์ดเสื้ออย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้ตรงเนี้ยแอดอ่ะมันค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เรื่องของการทลาย position ของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับชูล่านะครับเป็น tier A นะครับชูล่าใน tier นี้ต่อยแรงมากๆนะครับผม แล้วก็ที่เหลือจะขึ้นอยู่กับ step การเล่นละว่าคุณเข้าถูกจังหวะไหมถ้าคุณเข้ามั่วๆซั่วๆนะครับมันก็ไม่ไหว แต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้าถูกจังหวะมันก็เป็นตัวพลิกเกมที่ดีมากๆนะครับแล้วใน tier นี้ก็คล้ายๆกับ Wizard ครับถ้าเกิดคุณมีทั้งมุดมีทั้ง moon นะครับวิ่งเร็วเข้าไปต่อยบางทีคนแบบว่าไปเก็บบอลอยู่เขาวิ่งไปต่อยได้เลยนะครับตัดกำลังฝั่งตรงข้ามได้นะครับชูล่าก็ยังอยู่ใน tier A นั่นเองนะครับส่วนพ่อค้าก็ยังคงให้เป็น tier B นะครับก็อาจจะ damage อาจจะไม่หวือหวาแล้วนะครับใน tier นี้ถึงแม้เขาจะแรงนะครับแต่ใน tier นี้ทุกคนใส่ของฝั่งซ้ายเนี่ยบวก12เป็นขั้นต่ำหรือบวก15ด้วยซ้ำนะครับก็ทำให้พ่อค้าเนี่ยระเบิดยากแล้วก็กันธาตุไร้ธาตุกับธาตุไฟนี่ก็กันได้ง่ายนะครับข้อดีของพ่อค้าใน tier นี้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการเป็นแนวหน้ารับ damage มากกว่านะครับอาจจะรับ damage หรือว่าล็อกขาให้ศัตรูเล่นได้ยากแล้วก็อีกหนึ่งข้อดีของพ่อค้าเนี่ยคือมันจะไม่ค่อยติดพวก skill ที่เป็น skill พื้นเพราะว่าตัวพ่อค้าเนี่ยมันขี่หุ่นแล้วมันจะโดน fix ในส่วนของ move speed ให้อยู่กับที่ไม่โดน slow ด้วยแต่ก็ใส่ moonlight ไม่ได้ก็ mobility ก็ช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือตัวมันจะค่อนข้างอึดอัดนิดนึงถึงแม้จะมีสไลด์ก็ตามต่อไป Ranger นะครับ อยู่ใน tier C นะครับสำหรับ Ranger ใน tier นี้เติมเยอะแน่นอนคุณยิงแรงมากๆนะครับแต่ว่าใน tier นี้เนี่ยมันเป็น tier ที่ผมมองว่าหลายๆอาชีพเนี่ยมันเร็วครับมันเร็วขึ้นมากการเข้าการออกการมุดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยการป้องกันตัวของ Ranger เนี่ยมันเลยยากขึ้นคุณจะไม่ได้ยืนยิงสบายๆทุกเกมอย่างแน่นอนนะครับถ้าคุณไม่ได้แบบเป็นฝ่ายนำแล้วก็โอเคตั้งป้อมยืนคู่กับพระยืนคู่กับพาราแบบมีคนดูแลคุณมากๆเนี่ย Ranger เนี่ยจะเป็นตัวที่เล่นได้ยากนะครับใน tier นี้ถึงแม้ว่าคุณจะแรงก็ตามคุณเล่นแบบสดไม่ได้คุณเล่นแบบแนวหน้าบูแบบยิงจัดคนเดียวไม่ได้คือคุณจะต้องมีคนที่คอยประกบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามันอาจจะต้องพึ่งคนในการดูแลมากไปหน่อยนะครับก็เลยให้มาอยู่ที่ rank C นั่นเองนะครับส่วน rank D ก็ยังคงเป็น bard แล้วก็ dancer เหมือนเดิมนะครับก็ในความคิดเห็นผมเนี่ยคือผมก็เป็นคนที่เคยเล่น bard มา นานเหมือนกันนะครับ ตอนที่เล่น ROM Eternal Love เนี่ยแต่ว่าในภาคเนี้ย Bard Dance เนี่ย พวกสาย skill damage มันก็ช้าจริงๆนะครับผม แล้วก็พวก skill เต้นต่างๆเนี่ยมัน fix ลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมาะกับพวกสเกลใหญ่ๆ แบบพวก Guild War มากกว่านะครับ ก็เลยคิดว่าใน PVP เนี่ย Bard Dance ณปัจจุบันนะครับหรือว่า patch แรกของเกมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นั่นเองครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ tier list ของ Ragnarok M Classic ในหมวดของ PVP นั่นเองนะครับ เพื่อนๆเห็นต่างอะไรกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เผื่อว่าเอ้ยจะมีไอเดียใหม่ๆเข้ามานะครับ แล้วก็แชร์ให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยได้มาลองอ่านกันนะครับ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าทั้งหมดที่พูดไปนะครับเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกคนเห็นต่างได้นะครับ ไม่มีใครผิดใครถูกนั่นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok M Classic ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ